ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับสนับสนุนโดย Forex for You ครับแนะนำเพื่อนหนึ่งคนรับ ห้าสิบ เหรียญแนะนำเพื่อน สิบ คนรับ ห้าร้อย เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมี PROMOTION ตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับรวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับนัดฟรีทันทีครับ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็น PROMOTION Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปรับตัวปิดบวกเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดลบ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ สิบ แล้วนะฮะในวันศุกร์โดยทำสถิติขาขึ้นที่ยาวนานที่สุดในรอบเกือบ หก ปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดัชนีดาวโจนส์นะครับยังคงได้รับแรงหนุนจากการที่หุ้น Procter and Gamble นะครับแล้วก็หุ้น Chevron นั้นปรับตัวขึ้นมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ในส่วนของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ NASDAQ ปรับตัวขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้านับแบบเป็นรายปี แต่ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเกี่ยวข้องกับในเรื่องของตัว NASDAQ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับเพราะว่าตลาดบางจังหวะก็ จะไปเล่นกันในเรื่องของประเด็น การเทขายทำกำไรตามหลักเทคนิค การกลับมามีแนวโน้มที่ไม่แน่ชัดว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกเพียงแค่ครั้งเดียวหรือไม่จริงๆในช่วงของ เดือนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างนะครับคุณผู้ชมว่าเป็นอย่างไรสำหรับราคาน้ำมันดิบ West Texas ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กก็ปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปอย่างสดใสเลยทีเดียวนะครับ โดยสัญญาน้ำมันดิบและก็น้ำมันดิบโลกนะฮะปรับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่สี่ติดต่อกันแล้วนะครับท่ามกลางการคาดการณ์ที่ว่าปริมาณน้ำมันดิบในตลาดโลกจะตึงตัวในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ ข้อมูลจาก FactSet บ่งชี้ว่าสัญญาน้ำมันดิบดีดตัวขึ้นอย่างมากเลยในเดือนกรกฎาคม โดยสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ นั้นพุ่งขึ้นกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ และก็สัญญาน้ำมันดิบ Brent ปรับตัวพุ่งขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ตลาดได้รับแรงหนุนนะครับจากการที่จีนประกาศเมื่อวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาว่าจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้น ซึ่งจะช่วยหนุนอุปสงค์น้ำมันในประเทศจีน และก็จะช่วยดันราคาน้ำมันให้มีการปรับตัวสูงขึ้นครับ ประเด็นดังกล่าวเป็นประเด็นที่หนุนให้กับราคาน้ำมันได้ แต่ผมแจ้งกับพี่ๆนักลงทุนณตอนนี้เลยนะครับว่าประเด็นดังกล่าวนั้นยังไม่มีกำหนดการออกมานะว่าจะออกมาในช่วงไหน เพราะเราจะสังเกตได้ว่าจากสกุลในออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ยังไม่ฟื้นเลยนะครับ ไหลลงอย่างต่อเนื่องเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าตลาดเนี่ยคงจะไม่ได้เล่นประเด็นข่าวดีของจีน สักทีเดียว ทีนี้อีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจครับว่าอาจจะหนุนให้กับราคาน้ำมันดิบได้ รายงานล่าสุดคือวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ จีนเผยเที่ยวบินรายวันฟื้นแตะ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของระดับก่อนเกิดโควิดแล้วสำนักข่าวซินหัวนะครับรายงานการเปิดเผยของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศจีนนะครับระบุว่าปริมาณเที่ยวบินรายวันในประเทศจีนช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนี่ยดีดตัวกลับเข้าสู่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับของระดับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ เรื่องของการบินนะครับนักลงทุนถ้าเกิดว่ามีการฟื้นตัวได้เต็มที่ถ้ามีรายงานออกมาตัวนี้สามารถหนุนให้กับราคาน้ำมันดิบได้ครับขอบคุณครับ